ครับผมก็ตอนนี้นะครับ ทดสอบการชาร์จ ดี ซี Fast Charger นะครับ ที่ของ พี อี เอ นะครับ ที่ร่วมกับทางบางจากนะครับ อันนี้ผมชาร์จในปั๊มบางจากเนาะ สิ่งหนึ่งที่สังเกตได้นะครับ ที่เครื่องชาร์จ power หรือกิโลวัตต์ สี่สิบสาม กิโลวัตต์เนาะ ผมไม่แน่ใจตัวเลขประมาณนี้หรือเปล่านะครับ คือ รถเนี่ยมันจะสามารถ ชาร์จได้ถึง สามสิบหก กิโลวัตต์นะครับ ช่วง ศูนย์ถึงแปดสิบ นะครับ แต่พอที่มันใกล้จะเต็มแล้วเนี่ย ประมาณสัก แปดสิบ ขึ้นไปเนาะ มันจะเริ่มลดกิโลวัตต์ลงเรื่อยๆนะครับ จนพอใกล้จะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันจะลดเหลือแค่ ห้าจุดเก้า หรือ ห้าจุดห้า กิโลวัตต์นะครับ แล้วพอจะเต็มปุ๊บนะครับ มันจะมีสิ่งหนึ่งที่สังเกตได้ก็คือมันจะขึ้นว่า High Volt Battery Shut Off นะครับ ก็คือ มันจะทำการ ตัดในส่วนของ ดี ซี นะครับ เพื่ออะไร เพื่ออาจจะเป็นในเรื่องของความปลอดภัยนะครับ คือไม่ให้ ดี ซี สี่ร้อย กว่าโวลต์เนี่ย มันจ่ายย้อนมาที่หัวชาร์จนะครับ เกิดถ้าเกิด เราเอามือไปจับตอนช่วงที่เราถอดออกอะไรอย่างนี้นะครับ มันก็อาจจะอันตรายได้นะครับ กรณีนี้คือผมนั่งในรถเนาะนะครับ ก็ถือว่าเป็นการทดสอบ safety อย่างหนึ่งนะครับว่า เวลาที่มันชาร์จเต็มแล้วเนี่ย มันจะมีการตัดในส่วนของ ดี ซี ไหมนะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่า พอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บเนี่ย มันจะเริ่ม communicate กับเรานะครับ ว่าเออมันจะมีการตัด High Volt Battery แล้วนะครับ ถ้าเราเปิดแอร์ไปเนี่ย แอร์ก็จะดับนะครับ ตัวคอมเพรสเซอร์แอร์จะไม่ทำงาน เพราะว่า คอมเพรสเซอร์มันใช้ตัว High Volt นะครับ หรือแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ขับเคลื่อนนะครับ traction battery เนี่ย ที่มีแรงดันสูงถึง สี่ร้อย กว่าโวลต์เนี่ยครับ โอเคนะครับ ใกล้ละ ตอนนี้มันก็ cooling อยู่นะครับ เสียง ระบบ cooling ดับไปแล้วนะครับ ผมชาร์จตอนเปอร์เซ็นต์ประมาณ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ อันนี้ร้อยแล้วนะครับ โอเค ร้อยเนี่ยมันก็จะได้ สี่สิบสี่จุดห้า นะครับ เต็มเลยนะครับ กิโลวัตต์ หรือ Energy ทั้งหมด ที่รถคันนี้สามารถรับได้เนาะ คือ สี่สิบสี่จุดห้า กิโลวัตต์อาวนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคครับ นี่มันจะมีเสียงคล้ายๆ ผมไม่แน่ใจว่า contactor ของ High Volt หรือเปล่านะครับ คือมันจะจะขึ้นสัญลักษณ์ว่าตอนนี้ High Volt แบตเตอรี่หยุดจ่ายนะครับ ตอนนี้ก็คือตัดแล้ว โอเค กิโลวัตต์ เครื่องชาร์จตัดแล้ว High Volt แบตเตอรี่ก็ตัดการทำงานเหมือนกัน ถือว่าเป็น safety นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ ประมาณนี้ให้ดู